สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้รถปูนมาแล้วนะครับ
รถปูนมาแล้ว รถปูนมาแล้ว
เออรถปูนมาแล้วเหรอลูก
ใช่ โอ้ยคันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
คันใหญ่ คันใหญ่มาก ว้าวคันใหญ่
ครับ
คันใหญ่มาก
คันใหญ่มากเหรอลูก
ใช่
โอ้ นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ
หมุนน่ะ ขี่ได้อ่ะ ไม่ขี่ไม่เอา คันใหญ่โต คันใหญ่ คันใหญ่มากเลยกลัว
<laughs> คันใหญ่มากวัว
กลัว กลัว คันใหญ่แค่ไม่เอา
ครับผม ตอนนี้เราจะเทไอ้ตรงเฟส2นะครับผม FC นะครับเฟสแรกเราก็เทเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผม แน่นหนาเป็นทีเดียวนะครับไอ้ตรงด้านหน้านะครับสามารถที่จะเอารถ10 ล้อขึ้นมาโดยไม่แตกเลยนะครับผม FC นะครับ ทีมงานช่างเราก็สุดยอดนะครับผมมาตรฐานนะครับ
ใจดูนะ
โอ้โห ตอนนี้ก็จะวางท่อนะครับผมระบบ น้ำเสียเนาะนะครับ
ดูนะ ดูนะ
ครับ โอ้
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวล้มนะลูก
กระจกด้วย
ฮะ
กระจกด้วย
โอ้มีกระจกด้วย
เราจะไปด้วย เอาทุกตัวอะไรอ่ะ
อะไรลูก
เนี่ย
โอ้ย ระวังนะ อุลตร้าแมนเห็นไหม
นั่นแม่ คืออะไรอ่ะ
อันไหน
อะไรอ่ะ
อันไหนลูก
อะไรอ่ะ
รถสิบล้อ
ล้อเหรอ
ครับผม
ทำไม ถูกพูดเลยพวกมันต้องนึกขัดใจ
อ๋อวันนี้น้องมุกตาก็มาคุมงานเองนะครับผม FC นะครับ
ไว้น้ำด้วย
ครับ
น้ำด้วย ไปนะ
ครับ
หิวน้ำนี่ หิวน้ำแล้ว
มีพี่
หิวน้ำไม่หิวน้ำ
นะครับผมโครงการแรกเราเนาะนะครับก็จะมีเฟสหนึ่งของเราก็จะมีตัวบ้านนะครับผมสองหลังนะครับ FC นะครับด้านขวานะครับผมจากถนน ถ้ามองจากถนนเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือนะครับผม FC นะครับตรงนี้เนาะนะครับจะเป็นบ้านสิงหานะครับผม นะครับจะเป็นหลังสีเขียวนะครับผมอยู่ ซ้ายมือของเราเนาะถ้ามองจากถนนนะครับผม ทางหลวงนะครับผมทางหลวงชนบทนะครับผม ก็ถ้ามองเข้ามาจากถนนนะครับผมซ้ายมือขวามือเราก็จะเป็นบ้าน กันยานะครับผมแล้วก็ตัวร้านนะครับผมจะ เป็นตัวร้านตุลานะครับผม FC นะครับแล้วก็ตอนนี้เราทำเฟส2อยู่นะครับ
อะไรคืออะไรอ่ะ
ครับ บอกเกอะลูกบอกเกอะ
ไม่ใช่แล้ว
สำหรับระบบบ่อเกิดเรานะครับผมเราก็จะ ทำนะครับผมให้เนียน โดยที่ไม่ต้องอัน มองไม่เห็นเลยเนาะนะครับผมว่า
ไม่
อันเป็นบ่อเกิดเนาะนะครับเพราะว่าเราได้วางระบบอะไรทุกอย่างไว้แล้วนะครับ โดยความคิดนะครับผมร่วมกันนะครับผมกับทีมช่างเนาะนะครับผมเราก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีให้ ระบบมันออกมาได้สวยงามเนาะนะครับทุกท่าน
อีกเลย
<laughs> ปิดไว้ปิดไว้ลูกปิดไว้
ว้าย
<laughs>
โอ้ย เฮ้ยคืออะไร
ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ลูก นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากชมโฆษณาให้ช่องมุกตาพาเพลินด้วยนะครับผม FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานช่างเนาะนะครับ อันเพิ่นเริ่มทำงานเนาะ ได้ทำงานกันนะครับผม สวัสดีครับ